สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับวันนี้มา รีวิวนะครับ sub bass 18 นิ้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่หลายคนมองข้ามไปนะครับก็คือ เราจะเรียกว่า KANE หรือว่าดอกอินทนนท์นั่นเองนะครับเป็น sub bass 18 นิ้วนะครับ เหมาะกับหลายตู้หลายสูตรนะครับ ใส่ตู้ผีกระแทกหลังนะฮะก็ออกดีนะครับสำหรับผมเคยลองมาแล้วก็ถือว่าออกดีมาก ออกดีกว่าดอกกิฟนะครับ แล้วก็ใส่พวกเจบินก็ได้นะครับใส่พวกผีกระแทกข้างอะไรก็ได้นะครับ กำลังก็ อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะจากสติกเกอร์ที่ติดมานะแต่สเปคจริงๆนะไม่ใช่ 1,200 วัตต์ นะครับถ้าไปดูสเปคค่าพารามิเตอร์จริงๆนะครับ สำหรับดอก KANE อินทนนท์นะครับราคามือแรกก็จะอยู่ที่ 2,850 บาทนะครับราคาสูงนะครับ เพราะว่าถ้าย้อนไปประมาณ ปีกว่าๆนะครับราคาจะอยู่แค่ 2,350 บาทแค่นั้นเองนะครับ 2,350 บาทแค่นั้นเอง นะครับราคาขยับขึ้นนะครับราคาขยับขึ้น อาจจะเป็นผลเพราะโควิดก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าช่วงนั้น ราคาผมเช็คราคาอยู่ที่ 2,350 บาทนะครับสำหรับเจ้า KANE อินทนนท์หรือเราจะเรียกว่ารุ่นอินทนนท์ 1,200 วัตต์นะครับ ราคามือสองนะครับก็จะขายกันอยู่ที่ไม่เกิน 1,500 นะครับสำหรับอินทนนท์นะครับ อินทนนท์เนี่ยนะครับจะมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสียเลยนะครับ ตัว อินทนนท์นะข้อเสียของมันก็คือคอมันจะขาดเร็วนะครับ ลักษณะนะครับจะเหมือนทำเลยนะฮะถ้าอัดแรงๆเนี่ยนะครับคอขาดนะคอขาดเร็วนะ ถ้าเทียบกับตัว Challenger ตัว 650 ที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วนะ ตัวอินทนนท์ถ้าอัดแรงๆนี่คอขาดนะฮะแล้วก็อีกอันนึงกระดาษมันจะแตกนะครับกระดาษหน้าดอกนะครับมันจะบางแล้วก็นิ่มมากนะครับ แต่เขาที่ทำออกมาบางและนิ่มเพราะว่ามันมีผลต่อเสียงนั่นแหละครับเขาก็เลยทำออกมานะครับมันลักษณะกระดาษมันจะเป็นคล้ายๆดอกลำโพง18นิ้วสมัยก่อนนู่นตั้งแต่เป็นโครงปั๊มนะครับ เขาจะทำออกมานิ่มๆนะครับ อัดนี่ ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับเจ้าอินทนนท์นะครับ จะเอาไปใส่พวก BV ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะเล่นตัวนี้ผมก็แนะนำไปเล่นยี่ห้ออื่นนะครับเพราะว่า ถ้าเราซื้อตัวนี้มา 2,850 นะเราขยับไปเอาตัวรุ่นของ ยี่ห้อดีๆหน่อยมันก็ 3,300 นะครับมันก็ห่างกันไม่กี่บาทนะเนาะนะครับ แต่ว่าอินทนนท์นี่เป็นยี่ห้อที่ดีนะครับแต่ว่า แบรนด์มันเราจะไม่ค่อยคุ้นกับแบรนด์ แล้วก็ เวลาเราขายต่อมันจะไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะราคาจะตก อย่างเราซื้อตัวอินทนนท์ 2,850 ใช่ไหมครับ เวลาเราไปขายมือสองเราก็จะขายประมาณ 1,500 พร้อมส่ง ประมาณนี้ แต่ถ้าเราไปเล่นดอก P นะครับ ดอกพวกดอก P พวก P Audio นะครับ พวกกิฟพวกอะไรนะ เอาอย่างยกตัวอย่าง P Audio ตัว 1,200 วัตต์ก็ อาจจะประมาณ 3,300 3,400 นะ ราคามือแรก แต่พอขายมือสองก็ขาย 2,500 2,700 แบบนี้นะครับ คือมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ แล้วแต่งบนะครับ ตัว KANE อินทนนท์นี้นะครับสเปคจริงๆมันก็ประมาณ 700 วัตต์นะต่อดอกนะครับ 95 dB นะครับ บวก 2 dB นะครับ แล้วก็ voice นะครับ 100 มิลนะ 100 มิลน่าจะประมาณ 4 นิ้วนะครับ ใช่ไหมครับ <laughs> นะครับ น่าจะไม่มีไม้บรรทัดด้วยนะครับ 100 มิลนะครับ ก็น่าจะประมาณ 4 นิ้ว เพราะว่าส่วนมากก็จะ 4 นิ้วหมดนะครับ ดอกลำโพง 18 นิ้วนะครับ ตัว แม่เหล็กนะครับ ก็จะเหมือนคล้ายๆของตัว NPE ที่เป็นกระดาษขาวนะครับ ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ดอกลำโพง ของ KANE อินทนนท์เนี่ยนะครับ จะแตกต่าง เรื่องกระดาษนะ กระดาษถ้าเทียบแล้วกระดาษนะ อัดแรงๆอย่างที่ผมว่ากระดาษมันจะแตกนะครับนะ แต่ผมเคยเอามา test กับตู้พีกระแทกหลังของผมนะ เสียงดีแล้วก็ออกดีมากนะครับ นะ แต่เวลาท่านซื้อมือสองนะครับ ก็ต้องดูดีๆด้วยนะ รุ่นนี้นะ คอมันจะชอบขาดนะ ขาดอย่างเดียวไม่พอกาวมันถ้ามันไม่ขาดกาวมันจะร้าวนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้งานหนักนะ ฝากไว้ให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ว่าบางคนที่ใช้ ของมือสองเนี่ย รุ่นนี้ มันจะเป็นรุ่นพิเศษเลย ก็คือท่านต้องดูคอมันอะ ระหว่างกลวยกับ spider อะท่านต้องดูดีๆนะครับ ว่ากาวมันมีรอยร้าวไหมนะครับ เวลาเขาติดกาวมามันก็จะเนียนใช่ไหมครับ ติดกาวมาเนียน แต่เวลาเราส่องดูนะ เราต้องดูว่ามันมีแตกไหมนะครับ มันมีแตะรอยแตกรอยร้าวไหมนะครับ ส่วนมากรุ่นนี้เป็นนะครับ ผมเคยซื้อมือสองมาได้คืนนะ รุ่นนี้ เพราะว่า กาวที่คอมันร้าวนะครับ spider ก็เป็น 2 ชั้นเหมือนกันกับของ P ที่ผมรีวิวไปนะครับ นะ ใส่ตู้พวก X2 นะ พวก X2 เขาเรียกว่าตู้อะไรก็ไม่รู้นะ มันจะเป็นตัว X นะครับ ตู้ที่มี port ลมด้านหน้าครับ เนี่ยดังดีมากนะครับสำหรับพวก KANE อินทนนท์เอาไปเล่นสดได้นะครับ เล่นดนตรีสดได้ ขึ้นงานแห่ได้นะครับ ก็เห็น เพื่อนสมาชิกหลายคนเขาใช้กันอยู่นะ สมัยก่อนที่มันยังราคาไม่แพงนะ ตอนนั้นจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะมีงานบั้งไฟประจำปีนะครับ ของอำเภอคำม่วง นะครับ ก็เห็นมันจะเป็นรถแห่ซาวเยอะนะ ที่เขาจะใช้รถอีแตนนะครับ ผมเห็นเขาใช้เกือบทุกคันนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นมันถูกมากนะ 2,000 ดอกละ 2,300 เนี่ย ถือว่าถูกมาก แต่ตอนนี้มันขึ้นราคาคนก็จะไปขยับไปเล่น P เพราะว่า P เนี่ยมันมีมาหลายรุ่นมากแล้วก็ถูกมากนะครับ แล้วก็ดอกลำโพง จากจีนอีกนะครับ ดอกลำโพง KANE นะฮะอินทนนท์เนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าผลิตที่ไหนนะครับ ไม่แน่ใจนะ อาจจะผลิตที่จีนเหมือนกับตัว NPE ก็เป็นไปได้นะครับ นะอาจจะผลิตที่จีนนะครับ ก็เป็นไปได้นะ อย่างตัว P Audio บางตัวยังบางคนก็ยังบอกว่าผลิตที่จีนนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ากล่องเขาก็ตีมา Make in Thailand นะครับ มันก็แปลกเลยนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจารย์หลายท่านก็บอกว่า P Audio ก็ผลิตที่จีนนะ บางรุ่นนะครับ ผมก็จะไม่แน่ใจ เพราะว่ามันตี Make in Thailand มานะครับผม นะครับ ก็วันนี้มารีวิวนะครับ อย่ามองข้ามตัวนี้นะครับ เสียงดีนะครับ KANE อินทนนท์นะครับ แต่ถ้าเราเทียบราคาแล้วเราไปดูรุ่นอื่น มันก็รุ่นอื่นมันก็ ดูแล้วรุ่นอื่นมันดูบึกบึนกว่า <laughs> นะครับ ในส่วนตัวแอดมินนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวดอกรุ่นไหนนะครับ อย่างไอบ้าอย่างอะไรกิฟนะ เดี๋ยวผมจะ พยายาม ทำสเปคลงนะครับให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บางคนมีอะไรเสนอแนะก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้ หรือบางคนเคยใช้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมพยายามตอบนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ โอเคครับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ